นี่ครับ นี่ มาแล้วนะฮะนายแบบของเราวันนี้ นี่เป็นไง ชิวไปสัตว์
ได้อยู่นะ
<laughs>
สวัสดีครับผมออสการ์นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่ง <laughs> คนเขาเรียกออกัสนะครับ อายุ20ตอนปีนี้21ครับผม
ตอนนี้ขับ EK3
ครับผม
บวก EK9
ใช่ใช่ครับผสมกันผสมกัน
ใช่นี่รถซื้อเงินสดใช่ป่ะ
ใช่ครับรถจัดใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับ
เออ
ใช่
รถเป็นรถพี่พลเมื่อวานคันเก่าใช่ป่ะ
ใช่ครับของกลาดยูนิคครับผม
พี่พลกาลาดอยู่นี้ เนี่ยหลายๆคน เห็นรถน้องไปงาน
โอ้โหนี่ผมขับไป rest area ใช่ไหม พอออกมาจาก rest ปุ๊บคนชอบขับมาตีคู่แล้วก็ไหว้คิดว่าผมเป็นพี่พล
<laughs> สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ <laughs> พอ เปลี่ยนทรงแล้วพี่
เออตอนนี้ อายุ20จะ21
ตอนซื้อ EK9 ตอนอายุ20ครับผมแต่ว่าปีนี้เพิ่ง21ครับผม
กล้าทำงานอะไรวะ
ผมขายของออนไลน์ครับพวกกระเป๋ารองเท้าแบรนด์เนม
อ่าฮะ
พวก เสื้อวงดนตรีก็ขายครับ
แต่หลักๆก็เป็นเสื้อวงป่ะที่เราเห็นกันในเฟซ
ใช่ ก็ใช่ครับใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อวงครับ
ก็ รู้จักกล้า ครั้งแรกก็ตอนอายุเท่าไหร่วะ18
ใช่ครับประมาณ18 19ครับ
ขับ GK เนาะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงไอ้เหี้ยซื้อรถเก่าลงเรื่อยๆวะ
ก็ ตอนที่ผมตัดสินใจซื้อ GK เนี่ยคือผมไม่มีรุ่นพี่ไม่มีใครเลยครับ คือผมทำงานแล้วเห่อะมากช่วงนั้นแบบอยากได้รถซิ่งคันแรกในชีวิต แล้วแบบตัดสินใจซื้อไปโชว์รูม GK Honda ไปซื้อป้ายแดงถอยออกมาเลยครับเงินสดจำได้เลยผมกดมา
อ่า
654,000 บาท
อืม
เป็นตัว V เกียร์ออโต้ แล้วทีนี้พอเริ่มมาจากรุ่นเริ่มรู้จักรุ่นพี่ก็
เนี่ย
วิ่งกับเขาไม่ได้ครับคนอื่นเขาเกียร์กระปุกกันเนาะเราก็แบบ ไม่อยากไปแปลงมันกลัวแบบ เดี๋ยวรถมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะรถผมวิ่ง ยังหมื่นกว่าโลเองครับผมเลยยอมตัดสินใจขายตอนนั้นขาดทุนไป200,000ครับ
อืม
ขายไป460,000ใช่ขาดทุนไป200,000
ก็เราเจอกันครั้งแรกก็ที่ปั๊มเนาะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยยังไม่ทำช่องเลยตอนนั้นอ่ะ
ใช่แล้วก็จุดที่มาเล่นรถ90ก็ นี่เลยครับเจ้าของเพจครับผม ต้อง3ดอครับผมก็แบบรถมันเก่านะมันจะได้เหรอวะผมก็เลยแบบตัดสินใจลองไปซื้อดูเป็นเครื่องแคมเดี่ยวครับตอนนั้นแล้วผมขับเกียร์กระปุกไม่เป็นด้วย
เออ อืม
นั่นรถคันแรกเลยฮะขับดับๆไหลมาตลอดทาง
ใช่
จนถึงบ้านฮะแล้วจุดเปลี่ยนก็คือแบบผมว่ารถแม่งไม่แรงผมก็เลยตอนแรกจะเลิกเล่นรถเก่าแล้วครับกะเล่นรถแบบรถใหม่อย่างเดียวเลย
ตอนนั้นซื้อเป็นเครื่องดีปะ
ใช่ครับแคมเดี่ยวรถไม่แรงทีนี้ ขายคันนั้นทิ้งไปแล้วผมรู้สึกว่าอุ้ย ตอนเราขาย GK ขาดทุน200,000ตอนขายคันเหลือง3ดอแคมเดี่ยวไม่เจ็บตัว
อืม
ขาดทุน 2-3 พัน เพราะตอนนั้นแบบรีบขาย ก็เลยแบบเออรถมันน่าเล่นนะแบบมันซื้อขายง่ายอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็เลยตัดสินใจลองซื้อรุ่นพี่พี่เกตจรันนะครับแนะนำเป็น B16 20 ก็เลยลองไปหามาพอเล่นเท่านั้นแหละโอ้โห พลัง VTEC ผมก็เล่นยาวเลยฮะซื้อขายซื้อขาย3ดอประมาณ 5-6 คันแล้วก็คูเป้อีก 2-3 คันซื้อวนไปวนมาแล้วก็กระโดดไป เคฝาแดง3ดอแล้วรู้สึกว่าแบบ body มันเบาไปหน่อยวิ่งไม่ไหวแบบว่าผมเอาไม่อยู่
อืม
แรงไป แล้วเผอิญได้มาเจอแบบ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับแบบมันซึมซับอะพี่พอเล่น Honda 90 ใช่ป่ะ สุดของ Honda ผมว่ามันก็ต้องแบบ EK9 ใช่ไหม
อ่าใช่
แบบรถในฝันแบบของใครหลายๆคนอย่างเงี้ยผมแบบพอก็อยากได้มั้งแต่
เรียกว่าเป็นสุดของ body Civic เดียว
ใช่ใช่ใช่
เออ
ผมว่ามันตรงยุคดีอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่ผมจะมาเล่น EK9 เนี่ยผมหลงทางไปอยู่ไปยุโรปมา
อืมไป BM มา
สองสามคันไป BM F30 แล้วก็ถอยมาเลย
คันนั้นก็ เงินสดไหม
กัน
เงินสดอีกเป็นไงเด็กสมัยนี้นะครับ
ถอยป้ายแดงมา แล้วก็ขายไปแล้วก็ไปซื้อเบนซ์ C Coupe แล้วก็ขายอีกสุดท้ายมาจบ EK9 ครับ
อืม
ถามว่ามันต่างกันไหมผมว่า เวลาเราขับอะพี่ความรู้สึกมันอะมันได้อารมณ์กว่านะผมว่ามันมีเสน่ห์กว่าเยอะเลยครับรถใหม่มันก็แอร์เย็นเพียงพอพี่
ใช่รถเก่าเสน่ห์มันอันตรายดีเฮีย
ใช่ผมขับไปไหนก็แบบจะถึงไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สนุกดีเล่นรถ90มันสนุกตรงที่ว่า ไอ้เฮียเราซ่อมอีกอย่างหนึ่งอย่างพังอ่ะสนุกจริงๆไอ้สัส
เออใช่ใช่ครับ
มันได้ทำตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่มันได้แบบอยู่กับรถอ่ะมันหลงไงมันรักมัน
อืม เรามันคนชอบแต่งรถเราจะซื้อรถจบมาแม่งไม่สนุก
ใช่ใช่ก็อัพไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับ
เพราะว่ากล้าซื้อรถจบมาก็หลายคันนะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะซื้อแบบที่เขาทำมาแล้วเพราะผมไม่ชอบแบบรออู่5-6
อืม
เดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้ขับไง
แต่พอซื้อมาก็พอจบไปก็ไม่มีอะไรทำอีกเบื่ออีกตอนนี้กี่ปีวะ18
ใช่
19 20 21 4 ปีมึงมีรถกี่คันครับ
โอ้ย น่าจะ10บวกครับพี่ น่าจะ10บวกบวกเลยครับ
นะฮะ เด็กอายุ18นะครับใช้เวลา4 ปีรถเป็น10 คันนะครับ
ใช่ครับผมไม่ได้ขายยานะครับพี่คนชอบพูด
อืม ก็เลยขายรถด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็หลักๆก็ไม่ได้เน้นขายครับพี่ feel แบบว่า
ก็ซื้อมาใช้
ซื้อไม่ใช้แล้วเราเบื่อมันขายง่ายพวกรถ 90อ่ะผมว่านะถ้ารถเรามันถึงอ่ะของมันเนียนผมว่ามันราคามันไปได้มันก็มีคนจบครับใช่
นะฮะน้องก็ทำงานเก็บตังค์มานะครับ
ใช่พี่
ชั่วชีวิตบ้านน้องก็มีตังค์นะเว้ยไม่ใช่ว่า
แต่ไม่ได้ครับผมไม่ได้เงินครับผมพูดเลยครับ พูดตรงๆครับ
บ้านน้องก็มีตังค์นะเว้ยแต่ว่า
เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ผมสร้างขึ้นมาเองไม่ได้แบบธุรกิจของทางบ้าน
เดี๋ยวไปทานเหล้าเสร็จ พัดก่อน มดกัดใช่ไหม
รถกัดที่
เป
พันตูด
ลี่ยนโลก่อนเปลี่ยนโลก่อน
จริงๆแล้วผมอะเรียนไม่จบนะครับ คือผมอะ ตัดสินใจลาออกเพราะว่าช่วงนั้นมันกำลังจะจบอยู่แล้วพี่ผมเรียนปี ตีว่าม.6 แล้วกันนะปวช3อีก2 เดือนผมจบอยู่แล้วครับคือผมอะเข้าแถวทุกเช้าเลยพี่แบบว่าแต่ผมติดศูนย์เยอะเพราะว่าผมอะไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือครับพูดตรงๆเลยแบบว่าไม่ได้เกเรนะก็เกเรแหละแต่ว่าแบบ คือไม่อยากทำการบ้านไม่ชอบทำการบ้านอะไรพวกเนี้ยแล้ววันนั้นก็แบบเริ่มหาของออนไลน์มาขาย ใช่ไหมทีนี้แล้วแบบจุดพีคเลยก็แบบเฮ้ย ปกติได้ตังค์ไปเรียนจากแม่วันละ100ผมขายของได้ออนไลน์วันละ500กำไรแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ชีวิตผมแม่งแบบ เรียนไปก็ไม่ได้เงิน ลาออกแม่งเลย <laughs> เรามาขายของแบบเต็มตัวเต็มระบบเลยพี่ก็ผมถามว่าตัดสินใจถูกไหมผมว่าถูกนะ
เรามาขายของ แล้วอย่างนี้ที่บ้านเขาว่าไงอ่ะ
ที่บ้านตอนแรกไม่ยอมครับแม่ร้องไห้เลยครับแบบ เออทำไมไม่เรียนให้จบแม่อยากแบบแม่ผมมีลูก3 คนใช่ไหมผมเป็นคนกลางแบบอยากให้ผมแบบสักคนหนึ่งเรียนจบเพราะพี่ก็เรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ย อยากแบบเออคนกลางแบบเอออย่างน้อยก็เรียนจบสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ผมแบบ แต่ก็ดีใจครับทุกวันนี้ผมก็ช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านได้เยอะมากครับเพราะว่าผมจ่ายพวกแบบค่าเทอมน้องอะไรพวกเนี้ยช่วยเต็มที่ใช่ครับ
นะเด็กมันขยันนะครับก็ถือว่าเรื่องรถก็ถือว่า เป็นการให้รางวัลตัวเอง
ใช่ครับ
มีแม่ว่าไหมซื้อรถเข้าสู่
อืมว่าครับพี่ รถผม คือแม่เป็นคนที่แบบว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมแว้นมอไซค์ใช่ไหมคือผมจะขอตังค์แม่ไปตลอดเลยแบบซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยทุกวันนี้แบบ ขอไม่ได้แล้วครับเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไงทุกคนแม่งก็แย่หมดใช่ไหม ทีนี้จะเล่นอะไรก็ต้องพึ่งตัวเองละทีเนี้ย ใช่ที่บ้านก็ไม่เคยยุ่งแต่ว่าถามว่าไหมก็มีบ้างครับพี่ว่าแบบรถผมมันเสียงดัง
อืม
บางทีแบบผมซื้อสามดอแบบ รถสนามอะพี่ circuit อะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย circuit เลยข้างในแบบโอ้โหถังเออะไรมีหมดเลยพร้อมแข่งเลยครับ camber นี่แบบลบงี้เลย <laughs> ใช่แล้วแบบเอาเข้าบ้านอย่างเงี้ยแม่แบบอย่างนี้เลยฮะ ใช่ปวดหัว แม่ไม่เข้าใจครับ แต่ลูกชายชอบ
<laughs> แต่ก็แม่ก็ทำอะไรไม่ได้เราซื้อมาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ครับ ใช่ อะไรต่อ
นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยว เราไปดูรถกันนะฮะว่า
ได้
พี่พลแต่งอะไรมาบ้างแล้วก็กล้าทำอะไรเพิ่มไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู EK3 ของกล้ากันดีกว่า ต้องเรียกว่า EK3 ของกล้าแล้วใช่ไหม
ของผมอะพี่ไม่ใช่ของพี่พลแล้ว
โอเคดูรถกัน
เห็นแล้ว
นี่ฮะมีแขกรับเชิญ
โอ้โห
ตอนนี้มึงใช้เพจที่อะไรวะ Reflection
เออ Reflection
นี่ Reflection นะครับไปติดตามได้เขาเปลี่ยนเพจบ่อยคนนี้เขาเปลี่ยนเพจบ่อย
ทำเพจใหม่ ไม่เปลี่ยนแล้วเพจนี้แหละ
โอ เคเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า กล้าพาดูรถหน่อย
ได้ครับพี่
นี่นะฮะ
หลักๆที่เด่นๆก็จะมีล้อครับผมแน่นๆเลยครับ
เป็น T37
ใช่ครับล้อ28ครับผม
นี่นะครับ
นี่ผมไม่ได้พับซุ้มเลยครับเสียดาย ไม่อยากไปยุ่งมัน
ล้อ
ใช่แต่ไม่ขูดนะเพราะว่า ลบ camber แม่งเลยครับลบ4ไปเลยใช่มันก็เลยแบบ
เฮ้ยก็มันก็แบบว่าเหมือนโดนมาอยู่แล้วเนาะนิดนึง
ใช่นิดนึง
ล้อพับล้อพับล้อพับให้
รอพับให้ครับ
อันนี้ camber ลบเท่าไหร่อ่ะ
ออโต้ camber -4ครับหน้าหลังครับ
ยางเป็น
ยางเป็น
R ตอง 8
ตอง 8ครับผม 205 50ใช่
205 50นะครับ นี่ฮะสีมันก็จะเป็น เทาอะไรวะ
เทาแบบประกายประกายหน่อยพี่
พี่บอลทำเทาอะไรวะ
มันไม่ใช่เทาสูนะถ้าดู
ใช่ใช่ใช่
มันจะไม่ได้สีบอลครับมันจะออกแบบเหลือบๆหน่อย
เนี่ยมีเกล็ดด้วยมีมุกด้วย
มันจะออกจริงๆบางมุมมันจะออกแบบเหมือนสีแบบ ม่วงๆนิดนึง ใช่แต่ผมว่าโอเคนะแล้วก็ยัดรัดไอ้นี่ใส่ เบรก Spoon ครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ติดนะมัน เกือบติดอยู่พี่ ได้เลย
เฉียด
ใช่เฉียด
ดีเลย ช่วงหลัง
คือคันนี้มันจะไม่ได้เป็น EK9 เอ้ย EK3 เต็มตัวเพราะอย่างไฟท้ายก็จะเป็นของ EK9 แล้ว
อืม
กระจังหน้าผมก็เพิ่งหามาได้เป็นท้าย R แท้
อือฮึ แก๊ปหลังก็กระปูน
ใช่ สปูนแท้ครับแจ๊บหลัง
นี่ฮะงานดีมาก งานโคตรใหม่เลยอ่ะ
ขาย 2-3 หมื่น ใช่ผมก็ไม่รู้แพงไปไหนเหมือนกัน
นี่กระจกก็เป็นมันเป็นซีเวสป่ะ
ใช่ผมว่าน่าจะใช่ใช่แต่ว่า
ใช่ป่ะ เหมือนจะเป็นซีเวส
ตอนแรกขับมองไม่ได้พี่แบบโอ้โห โคตรทรมานพี่ดูเลนดิคือแบบเล็กมากครับมองแบบลำบากมาก
เนี่ย
แต่ว่าผมใช้จนชินนะครับนะใจมันรักใจมันรัก
เหนื่อยเลย บอกว่าเป็น Recaro นะฮะ <laughs> Recaro นะฮะเราสาย Honda เราต้องใส่ Recaro กันอยู่แล้วนะครับ
เรื่องเบาะไม่เซียนเรื่องบนเตียงไม่แน่ครับ
นี่ เฮ้ย มาหัวเกียร์เป็น Type R
ใช่ครับเป็น
นะฮะ
ถุงเกียร์ Type R
พวงมาลัย V35 ตามสเปคนะครับ
แล้วก็ top ก็จะมีไมค์
ไม่
Spoon ครับ แล้วก็จุดที่ผมเสียตังค์เยอะสุดก็เนี่ยครับ นี่เลยครับผม
นี่เทปคาสเซ็ต
เทปครับผมนะคือผมแบบซื้อเทปหนึ่ง650อย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเพลงแบบ90นะ Oasis พวกวงคนน่าจะรู้จัก
ใช่ ยังฟังเทปอยู่นะฮะคันนี้
เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังเลยมา
ยังมันฟังได้ใช่ไหม
ได้ครับนี่ผมเปิดให้ฟังเลยพี่มานั่งข้างๆดีกว่ามา
ได้ไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่
นี่ก็จะเป็นส่วนของ เทปที่ผมแบบซื้อมานะครับ มันก็จะแบบ
นี่
เนี่ยครับแพงมาก
นะฮะ
<laughs> คือมัน
เราชอบฟังเพลง
ใช่แนวแบบ
ร็อก
90 อยู่แล้วครับ
90
เราก็แค่ใส่เข้าไป ชิบหายแล้ว
รอโหลดไอ้เหี้ย
ผมว่าเสียงมันยังใส่อยู่นะ
มันยังฟังได้นะเว้ยทุกคน นี่เป็นไงพอดี โอเคพอแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย นี่ติ๊กเกอร์ Spoon มันคือติ๊กเกอร์ Spoon อะไรอ่ะหรือว่ามันเป็นปกติที่เขาแถมให้อยู่แล้วป่าวะ
ผมถามพี่เห็นมีคนถามให้เขาบอกว่าให้แปะที่คอนโซลผมก็เลยแปะเลย
ครบชุดนะฮะ
ใช่
นี่ดูเทปเลย
แล้วก็แผงข้างจะเป็น EK3 หมดเลยนะครับ รวมถึงเบาะหลังด้วย
นะฮะภายในก็ รกๆอย่างนี้ตามสไตล์รถเด็กวัย
ใช่ครับ
รุ่น
Daily Use ครับ Daily Use ครับใช้ทุกวันครับผมใช้ทุกวันครับ
เดลิยู นี่ <laughs> น้องมันย้ำด้วยว่าใช้ทุกวัน
รถสะสมผมไม่ชอบเก็บครับผมชอบใช้ครับ
รถมันทำให้ใช้ต้องใช้ดิวะ
ขับไว้ขิงครับไม่ได้ขับไว้จอดครับ
นี่ดู fitment รถสี่นะฮะ ท่อเป็นท่ออะไรอ่ะ
ท่อจริงๆผมใส่ Mugen ครับแต่ผมถอดเก็บไว้เป็น Mugen แท้อันนี้พี่พลก็นี่แหละครับ
พี่บอลให้
บริจาคให้ผมมาครับ
<laughs>
<laughs> ขอเข้ามาครับ
นะฮะ
ใช่
เป็นท่อญี่ปุ่นปะ
ท่อ มันป้ายมันหน่อยนะผมว่ามันจะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าสวยอยู่นะ เสียงดีมาก
เสียงดีนะ
แน่นเลยครับต้องฟัง
เมื่อกี้ตอนเข้ามาเสียงดีเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็สติกเกอร์ครับผม อันนี้ก็ตัดเองครับพี่ผมส่วนตัวผมชอบดูที่เขาวิ่ง loop ต่างประเทศนะพี่พวกโอซาก้าวิ่ง C1 พวกอะไรพวกเนี้ยใช่ก็เลยเอามาแปะ
ก็คือเราเป็นสายโค้งแหละ
<laughs> ใช่พี่โค้งแล้ว
นะฮะ
โค้งโกคาร์ทอะพี่ <laughs> ถ้าใครรู้จัก
<laughs> โค้งแต่ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมลงไว้ในเพจก็ลงน้ำไปแล้ว <laughs> นี่ก่อนแข่งมึงพูดกับกูว่าอะไรนะ
โค้งโกคาร์ท จำเสื้อขาวไว้ดีพี่
<laughs>
ขึ้นมาเป็นเสื้อดำเลยโคนทั้งนั้น
นี่ฮะนี่กระจังหน้าอีเคนาย
ใช่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเขาขายกันประมาณ 7-8 พันครับแค่กระจังเนี่ยครับ
ใช่
ใช่
เหลือไฟหน้าอย่างเดียว
แล้วก็เป็นลิ้น Spoon ครับ
เหลือไฟหน้าอย่างเดียวที่วุ่นวายหาอยู่
ใช่ครับภายหน้าใครบริจาคได้ครับราคาพิเศษเข้าได้ครับ
ฝาก็เป็นฝาบ้อนนะครับ ฝาบ้อนเรียบๆของ 96
เป็นลายหนึ่งใช่ครับ แล้วเดี๋ยวดูเรื่องเครื่องแล้วกันพี่
มาดูหัวใจกันดีกว่า
เลอะหน่อยนะพี่
นี่นะฮะ B นะครับเดี๋ยวตั้งให้
ใช่
เป็น B 16
16 20ครับ
16ที่ตัวแรง
ทำมี ลูก XO ครับแล้วก็มีแคมมีชาร์ปก็คือแบบเครื่องซิ่งครับพี่
นะฮะ
นิดๆหน่อยๆครับ
นิดหน่อยอันนี้คือพี่พลทำมา
ใช่ครับเขา
มึงยังไม่ทำอะไรเพิ่ม
ก็มีเปลี่ยนกรอง
มีกองใหม่
แล้วก็ เก็บนิดๆหน่อยๆให้มัน วิ่งดีขึ้นอะไรพวกนี้ เปลี่ยนพวกคอมแอร์พวก ไดชาร์จอะไรพวกนี้ครับ แบต
ก็คือทำให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ทำให้มันสมบูรณ์แบบเบิกอะไรได้ก็เบิกอะไรเงี้ย
นะฮะก็คือคันนี้จะเก็บแน่ๆแล้ว
ใช่ครับเพราะผมเล่นรถมาเป็นสิบคันนะใช่ผมไม่เคยโอนชื่อตัวเองเลยเพราะผมมาขับ เดือนหนึ่งขาย2 เดือนขายไม่เคยเกิน3
เออ
เดือนทุกคันเลยไม่ว่าจะ BM Benz หรือรถอะไรก็แล้วแต่ แล้วคันนี้เป็นคันแรกที่ผมตัดสินใจโอนเป็นชื่อตัวเองใช่
นี่นะฮะ
เราต้องขอบคุณพี่พลด้วยที่แบบผมแบ่งผมมาเนาะเพราะว่ากดเขาเต็มที่
เออ นะฮะ ก็คือพี่พลทำรถโดนใจมึงแล้วกัน
<laughs> ใช่ครับโดนใจผม
นี่ฮะก็เป็นรถคันเก่าของพี่พลตลาดยูนิคนะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปนี้ก็คือรถของ
ออสการ์นะครับพี่อย่าไหว้ผมเลยอย่าไหว้ผมเลยพี่
ออก้า
และนี่อันนี้น่าจะไม่ไหว้แล้วเพราะผมเปลี่ยนล้อแล้วตอนแรกใส่ล้อ
เออ อีโว
อีโว สีบอลสีเดียวกับรถ เขาก็ไหว้กันเต็มไปหมดเลย
<laughs> นี่ฮะตอนนี้ก็เป็นรถของน้องออก้านะครับก็ประมาณนี้ EK3 นะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งรถเล่นกันดีกว่าว่า คันนี้มันจีจ้าขนาดไหนนะครับ
เดิมๆครับเดิม
นี่ทำพูดอีเหี้ย
ประมาณนี้ครับ ค่อยๆกดนะ เสียงเปลี่ยนเลย ประมาณนี้ สเต็ปใช้งาน
ถือว่าดึงใช้ได้นะ
ใช่ครับพี่ ม้าอยู่ประมาณ220
นี่นะครับก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอสวยๆนะฮะ อยากเดี๋ยวเพื่อนผมถ่ายให้นะฮะ Reflection นะครับ ไปดูวิดีโอสวยๆจาก Reflection กันเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณน้องก้าด้วยนะฮะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ